โต้ธรรมดาเนี่ยผมว่าเข้าดีกว่าเอาไงละเอาไงละอะไรเอาแล้วไงแมวมาแล้วยังไงเจออาหารแมวผมล่อ ดูหนักอยู่นะเพื่อน อ๋อมาแล้วแมวมาอีกแล้วยังไงเจอวิสกัสผม เอาล่ะกราบสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักของผมทุกคนด้วยนะครับวันนี้เจอกันอีกแล้วนะ สี่โมงเย็นในช่อง BETFLIXBOY นะเรียกผมว่า เฮียบอยแปะแมวแล้วกันวันนี้สำหรับช่องนี้นะเพื่อนๆนะ มาเอาเข้าเกมนานจัด อ่ะอยู่กันในเกม Supreme Kai Chen นะทุกคน หรือที่เรียกกันว่าแปะแมวนั่นแหละนะ วันนี้ผมไปเจอมาฝรั่งเขาทำเพื่อนๆเอาอาหารแมวมาล่อแบบนี้นะ ตอนผมเล่นผมก็เปิดอาหารแมวนะ <laughs> เออไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าก็เลยมาลองดู เอา ผมไม่เคยเล่นมาก่อนนะเพื่อนผมบอกตรงนี้เลยนะว่าเกมแปะแมวเนี่ยผมไม่เคยเล่นนะ ผมก็เลยไม่รู้จะพากย์ยังไงเอาผมก็เลยเออหยิบคอนเทนต์แบบนี้แหละมา ทำให้ดูนะว่า เออ มันพอมันมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะเกมมันจะน่าเล่นหรือเปล่านะเพราะเกมแปะแมวเนี่ยเป็นเกม อันดับต้นๆเลยที่ค่อนข้างที่จะแตกยากนะแต่ว่าถ้าแตกเนี่ยคือแตกหนักนะเพื่อน เอาวันนี้ผมพกทุนมาที่หนึ่งร้อยบาทนะก็มาดูกันโอ้โห ห้าสิบสามบาทยี่สิบสตางค์นะดอกนี้เอ้าก็ไม่แย่นะเพื่อนใครว่าแตกยาก เออมันโอ้แต่มันก็ ในความรู้สึกผมมันก็ยากพอสมควรแหละนะเพื่อนนะ แบบได้มาทีละ เศษเสี้ยวของทุนเบ็ดอะ เออนอกจากจะเป็นตัวแพงที่มันออกมานะแบบ หน้าสิงโตหน้าแปะอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นวายนะ เออไก่กระตากกระตากนี่ก็อืมเอาเรื่องอยู่นะ อ่ะมาดูกันว่าอาหารแมวผมจะล่อแมวมาได้หรือเปล่านะวันนี้ เอา โอ้ไม่แย่นะกำไรบวกมาอยู่สามสิบบาทนะเพื่อนตอนนี้ อ่ะสำหรับเกมมู่หลานเมื่อวาน โอ้ เอาเรื่องอยู่นะผมว่าการเล่นเทอร์โบแล้วเข้า scatter เนี่ย แต่ถ้า เอาให้ผมแนะนำนะผมว่าไม่เล่นเทอร์โบจะดีกว่านะเพื่อนนะสำหรับเกมมู่หลานนะ กดแบบ auto ธรรมดาเนี่ยผมว่าเข้าดีกว่าเอาไงละเอาไงละอะไรเอาแล้วไงแมวมาแล้วยังไงเจออาหารแมวผมล่อ เย็ดโดมา ดูกันว่า free game ของแปะแมวใน bet ห้าเนี่ยจะเข้ากี่บาทนะเพื่อน ฮะเป็น free game สิบครั้งนะ เอามาแล้วดอกแรกยี่สิบบาทแปดสิบ อ่ะไปต่อไปต่อ เอามาอีกสามสิบแปด เนี่ยฮะเพื่อนๆไอ้เกมแปะแมวนะผมบอกเลยว่า ถ้าจะเล่นให้ได้เงินน่ะ ยังไงก็ต้องเข้าโบนัสนะต้องเข้าฟรีเกมเท่านั้นนะสำหรับการเล่นเกมแปะแมวอ่ะ โอกาสได้เงินโคตรน้อยผมบอกเลย ถ้าไม่ใช่โบนัสอ่ะคือแบบ ถ้าไม่ใช่ฟรีเกมอ่ะคือเล่นให้ตายยังไงก็เจ๊งนะ เจ๊งจริงๆ โอ้แต่ว่าเข้าฟรีเกมมาบวกดีว่ะเพื่อนๆบวกทุกดอกนะ เอาอย่างนี้ดีกว่า โอ้ไม่อยากคิดสภาพเลยว่าถ้าเล่นเบ็ดสูงแล้วเข้าอันนี้นะ ผมว่าโอ้ บวกถล่มทลายแน่ๆไม่แพ้แพนด้านะผมบอกเลยสำหรับเกมสล็อตแปะแมวนะ ถ้าเข้าโบนัสเกมโอแต่แพนด้า โหดจัดเหมือนกันนะถ้าว่าแตกเอาเอาไก่นี่ตักก็ตอกตอก นี่ผมขันโชว์ด้วยนะ เอา เอาละไก่สองดอกโอ้ดอกนี้เบาว่ะร้อยหกบาทเอง เอาไม่เป็นไรตอนนี้ห้าร้อยแล้วเพื่อนจริงๆจะเลิกก็ได้นะผมว่านะ อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวขอกดต่อแล้วกัน ผมอยากจะ ลองเข้าแมวในเบ็ดสักยี่สิบอะไรเงี้ย ผมอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันจะบวกมาเท่าไหร่นะเอาขออนุญาตอัพไปเล่น bet สิบก่อน ไปทีละ step นะเพื่อนๆการไล่ bet นะ อ่ะสำหรับใครที่ไม่เข้าใจคำว่าการไล่ bet นะการไล่ bet คือการขยับ bet เพิ่มขึ้นนะไม่ใช่ชิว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  bet นะแบบนี้อันนั้นมันไล่หมานะเพื่อนนะเออ เอาเดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาทำเกมแพนด้าให้ดูแล้วกันว่า แพนด้าเวลามันแตกอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะแตกแบบ โอ้ ถล่มทลายเหมือนกันนะผมเคยไปเล่นมาแล้วผมเข้าแบบ เข้าโบนัสที่แบบ bet หกเองอ่ะ อ่ะผมก็เลยลองเลือกแพนด้าดูโอ้โหแตกมา แปดพัน อ่ะเพื่อนๆแต่ว่าเสียดายไม่ได้อัดคลิปไว้เดี๋ยว ยังไงผมจะมาเล่นให้ดูแน่นอนนะเพื่อนนะสำหรับเกม Lucky Panda นะเป็นตัวเก่านะเพื่อน แต่ว่าแอบๆไปเล่นมา สองสาม วันที่ผ่านมานี้คือแบบ โอ้ยากมากนะเพื่อนปกติผมเล่นเนี่ยสามรอบอะไรเงี้ยสามรอบที่แบบ เข้ายินหยางเข้าโบนัสเกมมันอะ คือมันจะมาแล้วนะแบบหนึ่งในสามรอบมันต้องมาแต่ว่า พอมาเป็นช่วงแพทแบบนี้นะโอ้เล่นยังไงก็ไม่ยอมมาว่ะสำหรับเกมแพนด้านะ เข้ายังไงก็ไม่ยอมแตก โอ้ถือว่ายากจะจัดเลย อ่ะ มาดูแปะแมวผมแล้วกันวันนี้ ว่ามันจะเข้าดีได้หรือเปล่าอยากให้มันเข้าเหมือนกันนะสำหรับเบ็ดสูงๆอ่ะผมอยากรู้ว่า ผมจะมีบุญกับเกมแปะแมวเท่าไหร่นะเพื่อนนะ เอออยากลองดูเหมือนกัน โอ้ย โอ้โห แปะ ถ้าแปะลงเต็มหน้าน่าจะแพงน่าดูนะเพื่อนนะ ตอนนี้บวกมาอีกแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบแปดบาทสี่สิบสตางค์ โอ้โห เอาเรื่องอยู่นะ ก็ไม่น่าเกลียดนะเพื่อนสำหรับสล็อตแปะแมวนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆเล่นทุนน้อยอ่ะ คือเข้าฟรีเกมรอบเดียวก็ ควรที่จะเลิกนะผมว่านะ ควรที่จะเลิกไปเลยแหละ ผมว่าไม่ควรที่จะเล่นต่อนะสำหรับ สล็อตแปะแมวนะ ถ้าว่ามันเข้า อันเนี้ยโอกาสเข้าต่อเนี่ย โอ้ยากอยู่นะเพื่อนนะ อ่ะสำหรับวันนี้ผมก็เล่นแบบเล่นเพียวอ่ะ ไม่ได้ดูสูตรไม่ได้ดูอะไร ไม่ได้ดูเปอร์เซ็นต์แตกมา ก็เลยไม่รู้ว่ามันน่าเล่นหรือเปล่า แต่ผมไปเห็นช่องเพื่อนบ้านผมอ่ะ ไอ ช่องสล็อตโจ๊กเกอร์หนึ่งสองสามอ่ะ เพื่อนๆเขาไปเล่นมาเว้ย แตกแบบโอ้โห แตกเกินนะ ผมก็เลยเออมาลองดูบ้างวะ ว่าผมจะทำได้เหมือนเขาหรือเปล่านะ ก็เลย เออลองหยิบทุนมาหนึ่งร้อยบาท ลองเล่นดูสำหรับเกมสล็อตแปะแมว โอ้โห ดูหนักอยู่นะเพื่อน อ๋อมาแล้วแมวมาอีกแล้ว ยังไงเจอวิสกัสผม เจออาหารแมวล่อเข้าไปนะหนึ่งทีนะ เอาละออกจากฟรีเกมนี้ผมน่าจะพอแล้วนะเพื่อน ผมว่าเบ็ดยี่สิบ โอ้ น่าจะมี หนึ่งพัน บวกแล้วแหละ อ่ะ ดอกแรกมาหนึ่งร้อยหกบาทเบาๆอยู่นะ อ่ะแต่ว่า ช่องเบ็ดฟิกอะถ้าสมมุติว่า คนดูได้เท่าช่อง JOKERBOY เมื่อไหร่นะ เดี๋ยวผมจะกลับมาแจกทุนแน่นอนนะ อ่ะตอนนี้คนดู ค่อนข้างที่จะน้อยอ่ะเพื่อนผมขออนุญาตไม่แจกทุนในช่องนี้แล้วแล้วกันนะ แจกแค่ช่อง JOKERBOY ก่อน อ่ะถ้าช่องนี้คนดู ห้าหกพันถึงหนึ่งหมื่นเหมือนช่อง อีกช่องหนึ่งผมอ่ะที่ผมเล่นค่ายโจ๊กเกอร์นะ เออ เดี๋ยวผมแจกเลย เดี๋ยวจะแจกช่องนี้ด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่แจกแล้วกัน เพราะว่าคนดูน้อยจัด ฮะ ยังไงก็แอดเข้ามาที่ ไลน์ BETFLIXBOY เยอะๆนะเพื่อนนะ จะได้ ดูว่าถ้าแบบมีคน ดูเยอะ มีคนแบบอยู่ในกลุ่มอยู่ในไลน์ผมเยอะอะไรอย่างเงี้ย ผมถึงจะแจกนะ อันนี้แจกไปก็มีแต่หน้าเดิมๆนะสำหรับช่อง BETFLIXBOY นะ แต่ JOKERBOY แจกแน่นอนแจกทุกวัน แจกวันละห้ารางวัลเนี่ยรางวัลละห้าสิบบาทนะเพื่อนนะ ถ้าอยากได้ก็ ดูสองช่องเลยละกันดูแบบต่อเนื่องกันเลยนะ เดี๋ยว วันนี้ผมจะ โอ้ใจอยากขยับแบบเวลาลงคลิปให้มันแบบต่อเนื่องกันเลยว่ะแบบดูเบ็ดฟิกจบปุ๊บ JOKERBOY มาปั๊บเลยนะ อ่ะ ออกจากโบนัสเกมบวกมาอีก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าบาทยี่สิบสตางค์ ตอนนี้บวกมาแล้วนะเพื่อน พันห้าร้อย นะ โอ้กำไร สิบสี่ เท่าตัวนะ วันนี้ผมขออนุญาตเลิกแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเจอกัน หกโมงเย็นในช่อง JOKERBOY ต่อนะเพื่อน แล้วก็ไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อน เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา สี่โมงเย็นนะสำหรับช่อง BETFLIXBOY แล้วเจอกัน ไอ้หำน้อย